ทีนี้เมื่อเรามาทราบว่า พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มาอยู่ที่ใจนี่ ท่านทั้งสามนี่แหละ จะเกิดมาเพื่อครองจิตของเรา เพื่อประทับจิตของเรา เราจะเอาจิตของเรานั่นน่ะ มารับรอง เพื่อจะให้ท่านทั้งสาม มาประทับ เราควรทำยังไงล่ะ ก่อนที่จะให้ท่านมาประทับ เพื่ออะไร ถ้าท่านทั้งสามเป็นที่พึ่งไม่ได้ ในข้างหน้า ในปรโลกเบื้องหน้า ทีนี้เราจะเอามารับรองท่านทำไม แม้กระทั่งถึงเราจะมาทำบุญสุนทาน แม้แต่เราจะมาสมาทานศีล แม้แต่เราจะมาเจริญสวดพุทธธรรมคุณ สังฆคุณ ถ้าเราไม่ถือว่าท่านพึ่งได้ เราก็คงไม่ทำ และเราก็จึงพากันทำ ก็เพราะว่าเราพึ่งท่านได้ ท่านพึ่งภายใน ไม่ใช่พึ่งภายนอก เราต้องทำความเข้าใจนะ ของนอกน่ะ มันเป็นวัตถุนะ เขาเรียกว่า อามิสสุข มันสุขอิงอามิส เหมือนกับเราทำกันอยู่ เหมือนกับเรานั่งกันอยู่ นี่ก็อิงอามิส อิงวัตถุ ที่นั่ง ที่หลับ ที่นอน ที่อยู่ที่กิน นี่เรียกว่าอามิสสุข คือสุขอิงอามิส สุขที่ไม่อิงอามิสนะ สุขที่เราจะเอาไปได้นะ สุขที่เราจะเอาไปด้วย เรียกว่า นิรามิสสุข สุขไม่เกี่ยวกับวัตถุ ได้แก่สุขใจเฉพาะ คือสุขล้วนๆ ไม่มีวัตถุอันใดเจือปน เมื่อใจมันเป็นสุขละ มันไม่ได้กลัวอะไร ตายมันก็ไม่ได้กลัวละ อะไรมันก็ไม่ได้กลัวละ เพราะมันสุขแล้ว ก็ปรโลกมันก็ต้องหวังได้สิ ก็เพราะจิตของเรามันเป็นสุขนะ สุขก็เนื่องมาจากไหนล่ะ ก็เนื่องมาจากภาวนา ภาวนาก็เนื่องมาจากไหน เนื่องมาจากเราสะสม สะสมเอาซึ่งพระพุทธ สะสมเอาซึ่งพระธรรม สะสมเอาซึ่งพระสงฆ์ แล้วก็มารวมมาเป็นอันเดียวกัน ก็อยู่ภายในหัวใจ ใจนั้นก็เลยเป็นสุข เพราะอำนาจพระพุทธ เพราะอำนาจพระธรรม เพราะอำนาจพระสงฆ์ ก็เรียกพระไตรสรณคม ใจมันก็มีคมนะสิทีนี้ มีใจมันมีสองคม เวียงหน้าเวียงหลัง ชำระกิเลส ตัดกิเลสได้ ตัดได้อย่างสบายทีนี้ ก็เพราะมันคม ทีนี้เราก็มีแต่ว่าเฉยๆ ไตรสรณคม ไม่รู้ว่ามันคมขนาดไหน ว่ามันคมอย่างไร เราก็ได้แต่เพียงว่า แต่ว่าความเป็นจริงนั่นน่ะ มันคมขนาดไหน แล้วจะเอาไปทำไม ไตรสรณคมน่ะ แล้วเป็นที่พึ่ง ก็ไปพึ่งยังไง เราก็ยังไม่ได้เข้าใจ ก็มีแต่เขาว่า เมื่อเป็นอย่างนั้นน่ะ ทีนี้เราทำใจของเรานั่นน่ะ ให้เป็นที่พึ่งของตนเอง ด้วยสรณะทั้งสามประการนี้ คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กลืนเข้าไปสินะ กลืนเข้าไปไว้ข้างในนั่น อย่าปล่อยออกไปข้างนอกสิ ให้ทวนกระแสเข้าข้างใน อย่าไปตามกระแสของโลก กระแสของโลก มันมีที่สิ้นสุดที่ไหนล่ะ มันไปสิ้นสุดที่ไหน กระแสของโลก แม้แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า นับตั้งแต่พระองค์ได้รับการพยากรณ์มาจากพระทีปังกร ที่พระองค์ไปหาพระพุทธเจ้าในสมัยนั้น แล้วพระทีปังกรพยากรณ์ให้พระพุทธเจ้าว่า จะได้ตรัสรู้ข้างหน้า จากนั้นมา มันกี่อสงไขยล่ะ มันสี่อสงไขย กำไรแสนมหากัปนะ ไม่ใช่ว่าพยากรณ์แล้วปีนี้ แล้วปีหน้าก็จะได้ตรัสรู้ มันไม่ใช่สิ คิดดูสิ การมาของพระองค์น่ะ มาเท่าไหร่ เกิดแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดเท่าไหร่ ที่มันน้อยเมื่อไหร่ล่ะ ไม่ใช่น้อยนะ ที่พระองค์ได้เสวยพระชาติ ความทุกข์ก็อยู่กับพระองค์ แม้แต่พระองค์มาสร้างบารมีล่ะ อ่านดูไหมล่ะ ในสิบชาติ เรียกว่า ทศชาติ ชาติไหนเป็นสุข ได้อ่านหรือยัง ดูหรือยัง ชาติไหนเป็นสุข ไม่มี ไล่ไปตั้งแต่เวสสันดรชาดกไปละ ไม่มีเป็นสุข ขึ้นต้นมาตั้งแต่เตมีใบ้ ก็ไม่อยากเป็นพระราชานะ แสดงเป็นใบ้ ก็จนเขาจะเอาไปฝังทิ้ง หรือว่ามโหสถบัณฑิต หรือว่าสุวรรณสามอย่างเนี่ย ก็ล้วนแต่ว่า ชาติที่สร้างบารมีนะ แต่ชาติไหนล่ะ ที่เป็นสุขในสิบชาติ ไม่มีนะ มีแต่เป็นทุกข์ทั้งนั้น แต่พระองค์ทำไมถึงทนทำมาได้ จนถึงว่าเป็นเมตตาบารมี อุเบกขาบารมี เป็นสัจจะบารมี อธิษฐานบารมี วิริยะบารมี เป็นทานบารมี ศีลบารมี สมบูรณ์มาได้ยังไง ทั้งที่เป็นทุกข์อยู่มหาศาล ถ้าเราอ่านแล้ว มีแต่ทุกข์ แต่พระองค์ก็ยังฝ่าฟันมาได้ พระองค์ท่องเที่ยวมา ตามมาตามมา ก็ตามจิตของตัวเองนั่นแหละ นั่นมันมาเกิดตรงไหน ให้มันเป็นยังไง เรื่องราวมันเป็นยังไง เรื่องเวสสันดรชาดก พระองค์ก็ไม่ได้ไปเขียนเอง ไม่รู้ว่าทิ้งกันมาเท่าไหร่แล้ว ตั้งแต่เป็นเวสสันดรมา จนมาถึงเป็นสิทธัตถะนี่ ทิ้งกันมาเท่าไหร่ แต่พระองค์นั่นน่ะ มานั่งขัดบัลลังก์ ขัดสมาธิ นั่งบัลลังก์ขัดสมาธิ ที่ใต้ต้นมหาโพธิ์ จิตของพระองค์มากำหนดอานาปานสติ แล้วก็เกิดความสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ ก็เกิดปัญญาญาณทั้งสามขึ้น คือบุพเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปาตญาณ อาสวัคยญาณ ก็ญาณในเบื้องต้นน่ะ นั่นน่ะ ก็ทำให้พระองค์เห็นชาติของตัวเองที่เรียกว่า บุพเพนิวาสานุสติญาณ รู้ชาติของตนเองได้ ตั้งแต่ตัวเองที่ได้ตรัสรู้นี่แหละ ย้อนคืนไปถึงตัวเอง ที่ได้รับพยากรณ์มาจากพระพุทธเจ้าทีปังกร แล้วหลังจากนั้น ก็ตามมาตามมา จนมาถึงบัดนี้นะ ถึงชาติสิทธัตถะราชกุมาร แล้วก็จึงได้มาเจอ แล้วก็จะได้รู้ว่าตัวเองมาเป็นมายังไง พระองค์ก็ยังรู้ ที่ท่านรู้ รู้โดยวิธีไหน อย่างเวสสันดรชาดก ก็เป็นนิมิตเครื่องหมายนั่นแหละบอก นิมิตเป็นนั้น เป็นนั่นเป็นนั่น อันนั้นชื่ออย่างนั้น ตัวของตัวเองก็ชื่ออย่างนั้น ก็เป็นมาบอก ก็ว่านิมิตไม่ดี พระพุทธเจ้าเอานิมิตมาใช้ทำไม มโหสถบัณฑิต ก็พระพุทธเจ้าเอานิมิตมาใช้ อะไรอะไรก็เป็นนิมิตทั้งนั้น จะว่านิมิตไม่ดียังไง ที่ว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณ ก็รู้ระลึกชาติได้ เราก็เอามาใช้ได้ ในเวสสันดรชาดก ก็เพราะพระองค์ระลึกชาติได้ ก็เป็นนิมิตเครื่องหมายบอกพระองค์ นั่นน่ะ พระองค์มาตามทัน แล้วก็เลยรู้ย้อนหลัง รู้เรื่องอดีตที่มันเป็นมายังไง พระองค์ก็เลยจะทบทวนมา แม้แต่ตัวเองไปมีกรรมมีเวรกับใคร ไปทำอะไรมา พระองค์ก็ทรงทราบ จนเข้าจุตูปาตญาณ ญาณที่สอง ก็รู้จักกรรมของสัตว์ สัตว์มันทำกรรมยังไง มันก็ต้องเป็นไปอย่างนั้น ทำชั่วก็ได้ชั่ว ทำดีก็ได้ดี มันก็เนื่องมาจากกรรมเวร พระองค์ก็มารู้จุติของสัตว์ ก็เนื่องมาจากกรรมแม้แต่พระองค์ ก็เนื่องมาจากกรรม ก็สร้างกรรมมา สร้างเวรมาเช่นเดียวกัน ทีนี้กรรมเหล่านี้ มันมาจากไหนทีนี้ ท่านก็มาค้นหาต้นกรรม ค้นหาเหตุ เหตุของกรรมมันอยู่ที่ไหน เหตุของกรรม พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ไปหาอะไรที่อื่นอีก ก็หาในอาสวะกิเลส ก็คือกิเลสนั่นน่ะ มันเป็นต้นเหตุ ก็เหมือนพวกเราทุกวันนี้แหละ เราก็ทำมาหากิน อยู่นี่ ก็เพราะอะไร ก็เพราะกิเลส ความโลภบ้าง ความโกรธบ้าง ความหลงบ้าง ก็มีธรรมดาอย่างนี้ ท่านก็ทำมาอย่างนั้นน่ะ ทีนี้ท่านก็มาสืบสาวเรื่องราวว่า กิเลสพวกนี้มันอยู่ตรงไหน กิเลสคือความโลภ กิเลสคือความโกรธ กิเลสคือความหลง กิเลสคืออวิชชา กิเลสคือตัณหา กิเลสคือมานะ กิเลสคือทิฏฐิ กิเลสคือกรรมคือเวร อยู่ตรงไหน มันมาจากไหน ท่านก็มาค้นหาสิ ค้นก็ไม่ได้อยู่ไกลสินี่ ค้นเข้าไปจริงๆ อ้าว มันอยู่ที่หน้าอกเรานี่ มันอยู่ที่ท่ามกลางหน้าอกเรานี่ ในพระอุระมันอยู่ตรงนี้